ค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะที่บ้านดอนเกลี้ยงค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ1 ล้านตัวถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ นายทัพชนะมะลิเผือกนายกเทศมนตรีตำบลขุนทะเลเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 1 ล้านตัวค่ะภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณ คลองดอนเกลี้ยงตำบลขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะต่างมีความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงงานด้านการประมงและทรงมีพระเมตตาเสด็จพระราชดำเนินทรงงานที่เกี่ยวข้องกับประมงทั่วประเทศค่ะประชาชนบ้านดอนเกลี้ยงนะคะจึงได้ร่วมกับกรมประมงจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติค่ะก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะซึ่งในกิจกรรมวันนี้ค่ะมีข้าราชการนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าพร้อมทั้งราษฎรในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
สำหรับพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะคะณคลองดอนเกลี้ยงหมู่ที่ 3 ตำบลขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำนะคะ ให้คงอยู่ในแม่น้ำตลอดไป ตลอดจนเป็นการปลูกสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและการฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ของตนเองอีกด้วยค่ะ